สวัสดีครับ โอเล่โอเคบายโคเรียชาแนล วันนี้โอเล่ก็จะพามาเที่ยว นี่แหละครับ สวนสาธารณะของอันซันเหมือนเดิมครับผม อยู่ด้านหลังของผมครับ ไปชมกันเลยครับ เพื่อไม่การเสียเวลา นี่นะครับ สวยงามขนาดไหน ท่านผู้ชมชมดูนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสวนดอกไม้ครับผม ไปครับ ไปชมกับโอเล่เลยครับ นี่นะครับ แผนที่ สวนดอกไม้ครับผม ขึ้นไปชั้นบนอย่างสวยครับ ไม้ออกก็จะสวยเหมือนอยู่ในภาพเลยครับ นี่เป็นชั้นบนนะครับผม ดอกไม้กำลังเริ่มจะออกครับผมกำลังดอกตุ่มๆอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู นี่นะครับ สวยงามมากครับกำลังตูมอยู่ครับ เดี๋ยวถ้ามันบานแล้วผมก็จะ มาอัปเดตอีกทีครับผม ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนก็วนเวียนอยู่ที่อันซันนี่แหละครับผม นี่ครับดอกตูมๆเยอะมากครับผม นี่แหละครับผม สวนดอกไม้ของอันซันครับผมอีกจุดหนึ่ง เขากำลัง จะออกดอกครับ ดอกตูมๆเยอะมากครับผม ถ้าออกดอกพร้อมกันหมดเนี่ยสวยงามมากครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายทำอัปเดตให้ใหม่ให้ดูใหม่นะครับผม นี่คือสวนดอกไม้ของอันซันครับ ไปครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน ไปครับ ขึ้นไปชั้นบนกับเอาเลยเลยครับผม กำลัง ดอกตุ่มๆกำลังจะออกครับผม ถ้าออกแล้วเดี๋ยวเล่จะพามาชมอีกเที่ยวหนึ่งครับผม จะอัปเดตให้ผู้ชมได้ชมนะครับ เพื่อนๆ ไปครับขึ้นไปชั้นบนกับเอาเล่เลยครับ ไงครับท่านผู้ชมมาถึงชั้นบนแล้วครับผม สวยงามมากครับ นี่คือ สวนดอกไม้อยู่อันซันนะครับผม สวนดอกไม้สวนสาธารณะ อันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ ท่องเที่ยว อยู่ชั้นล่างครับผม รถบัสหนึ่ง มานะครับ เขาจะมาเที่ยวชมจุดนี้นะครับผม ก็จุดนี้ก็สวยงามมากครับผม นี่นะครับชั้นล่าง ที่ขึ้นมาเมื่อกี้นี้ครับ ดูไงครับ เห็นไหมครับรถบัสคันนี้ครับ คนกำลังลงจากรถ ก็ ที่นี้ก็เป็นที่ สถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งครับผม สวยงามเหมือนกันครับผม ไปครับเดินเที่ยวชมเกาเล่ไปครับผม กำลังเบ่งบานเลยครับ ดอกตุ่มๆครับผม เนี่ยครับ ชื่ออะไรเดี๋ยวผม หาชื่อก่อนครับเดี๋ยวผมจะบอกที ว่าเขาเป็นชื่ออะไร อ๋อเจอแล้วครับผม ไม่รู้จะอ่านออกเปล่า <laughs> ไปครับไปดูครับไปชมครับโอเล่ครับผมนี่กำลังดอกตูมนะครับผมเนี่ย โอ้โห ดูครับดอกไม้ที่นี่ไม่ใช่ว่าน้อยๆนะครับผม มีหลากหลายสายพันธุ์มากครับผม สุดยอดมากๆครับผมถ้าออกหมดเนี่ย สวยจริงๆครับ ช่วงนี้กำลังดอกตุ่มๆครับผม ยังไม่บานครับ มาเดือนหน้าบานครับผมบานเต็มที่ ไปดูนะครับ นี่แหละครับสุดยอดมากครับผม เดี๋ยวเล่จะมาอัปเดตอีกทีนะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมเพื่อนๆ ถ้าเบ่งบานเต็มที่นี้สวยงามมากครับ ชมกว่าเล่เลยครับ ชมไปเรื่อยครับผม ภาพสวยๆงามๆครับผม กำลังดอกตุมๆครับ ประมาณเดือนหน้าก็เบ่งบานเต็มที่ เดี๋ยวโอเล่ก็จะมาอัปเดต ให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งของเขานี้ครับผม เขาลูกนี้ก็เป็นเขาเล็กๆนะครับ เขาจะทำ ที่เดินที่เที่ยวชมดอกไม้เขาจะทำอย่างนี้นะครับผมจะเป็นสะพานไม้ อยู่ชั้นล่างนะก็เป็น ดอกไม้แต่ละชนิดนะครับ หลากหลายสายพันธุ์ครับผม เดี๋ยวเลจะไปถ่าย ให้ดูอีกทีนะครับ หลายสายพันธุ์มาก อยู่ชั้นล่าง ถ้าดอกออกแล้วจะสวยงามมากครับผม นี่ก็เป็นที่ อีกที่หนึ่งที่ ท่องเที่ยวครับผม คนที่เข้ามาเที่ยวชมเยอะมากครับ แต่ก่อนนี้ก็ไปไกลอยู่ครับ ไปเที่ยวชม แต่เดี๋ยวนี้ เขาปรับปรุงใหม่นะครับ สองฝากฝั่ง ของ สาธารณะครับผมสวนสาธารณะ สวยงามครับ ภาพมุมสูงครับ มองลงไปชั้นล่างครับผม กำลังตุ่มๆเลยครับเนี่ย วันนี้ก็อากาศร้อนครับผม แดดร้อนจริงๆครับวันนี้ ด้านนี้ก็เป็นอีกด้านนะครับ อีกด้านเขาอีกซีกฝั่งทางนี้ครับผม นี่นะครับ เนี่ยไม่ใช่ว่าจะหนุ่มสาวนะครับ ขนาด รุ่นกลางวัยแล้วครับ ก็ยัง มาเที่ยวชมจับไม้จับมือกันครับผม สุดยอดมากๆครับนี่สวนดอกไม้นะครับผม ถ้าบานนี่จะคนจะเยอะขนาดไหนครับผมนี่ขนาดยังไม่บานนะครับ ผู้คนก็ยังมา เยอะเยอะเหมือนกันครับผม แต่ไม่ได้ถ่าย คนให้ดูนะครับผม นี่แหละครับ นี่เป็นลานจอดรถ ลานจอดรถที่มาเที่ยวชมสวนนี้ครับผม รถบัสเขาก็ยังจอดข้างนอกนะครับผม แต่ส่วนมากผู้คนจะเดินไปฝั่งนู้นครับก่อน อีกด้านหนึ่งครับ อีกด้านหนึ่ง ไอ้นู้น จะเป็นเขาลูกเล็กๆครับผมและจะเป็นเนิน เดี๋ยวเลยไปถ่ายทำให้ดูครับผม เนี่ยครับ รถเข้ามาจอดเยอะมากๆมาเที่ยวชมนี่ครับผม ตอนนี้อากาศร้อนนะครับ สวนดอกไม้ครับผม มีคู่บ่าวสาวครับ คู่หนึ่ง โอเล่ก็ได้ลงมาอีกฟากหนึ่งนะครับผม ที่เขากำลังปรับปรุงใหม่ครับ เนี่ยครับทางลงมาครับผม สวยงามนะครับ ดูนี่ครับ ต้นสนเขาไม่ได้ตัดทิ้งเปล่าๆนะครับผม เขาจะบดเป็นเกล็ดอย่างนี้ครับแล้วก็มาโรย ทำเป็นปุ๋ยให้ดอกไม้ ตามสวนสาธารณะต่างๆครับผม ทางเดินข้างล่างก็จะปูด้วย พรมปาล์มครับ พรม ปานเหมือนกระสอบปานบ้านเรานะครับผม เหมือน ปานครับผม กระสอบปานบ้านเรานะครับ เขาจะปูพรมด้วยอย่างนี้ครับผม แต่ก็ทำอย่างสวยงามครับ ดอกไม้มีหลายชนิดมากครับผม จะได้ถ่ายทำให้ดูแต่ละชนิดเนี่ยมันก็เยอะมากครับผม นี่นะครับชั้นล่าง เขากำลังปลูก แต่ปลูกนี้เขาก็ยังจะมีออกดอกอยู่นะครับเนี่ย กำลังสวยงามเลยครับ ดอกตูมก็ยังมีครับ เดี๋ยวถ้าออกนี่ก็ยังสวยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเล่มาอัปเดตให้อีกทีนะครับ ท่านผู้ชมเพื่อนๆ โอเคครับ เดี๋ยวจะ ถ่าย ชื่อแต่ละดอกไม้ให้ชมครับผม อันนี้ฮันบิด อันนี้แทมเบเรีย อันนี้เซนบิด ช่องนี้ นี่นะครับ ที่เห็นป้ายปักอยู่ตามต้นนะครับ เยอะมากๆครับผมแต่ละสายพันธุ์นั้นนะครับ เนี่ยท่านผู้ชม บอกไม่ไหวครับผม แต่ละชื่อแต่ละชื่อเนี่ยโอ้โห แต่ละสายพันธุ์นะครับดอกไม้ที่ปักที่มีชื่อที่ ป้ายปักไว้ตามต้นเนี่ยครับผม สุดยอดมากครับ โอเล่ก็ได้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม